สนับสนุน Special Report โดย Futuro ตอบรับทุกไลฟ์สไตล์ของคุณ
สวัสดีครับวันนี้จะพาไปรู้จักกับสถานที่ท่องเที่ยวที่สวยงามอีกแห่งหนึ่งของประเทศไทย ซึ่งได้รับสมญาว่ากุ้ยหลินเมืองไทย กุ้ยหลินเมืองไทยถูกใช้เป็นฉากถ่ายทำละครที่ออกอากาศทางช่อง 3 และเพิ่งจบไปไม่นานนี้ มีอิทธิพลทำให้ผู้คนไปเที่ยวที่นี่เพิ่มมากขึ้น บรรยากาศสวยงามแค่ไหนไปชมครับ
บางคนอาจไม่เคยเห็นมาก่อนเลยว่า บรรยากาศเช่นนี้จะมีอยู่จริงในเมืองไทย ที่นี่คือเขาศกหรือเขื่อนรัชประภา ที่หลายคนเรียกติดปากว่าเขื่อนเชี่ยวหลานจังหวัดสุราษฎร์ธานี ซึ่งอยู่ในเขตอุทยานแห่งชาติเขาศก ด้วยลักษณะภูมิประเทศเป็นเขาหินปูน สลับกับแนวผาสูงชันและน้ำกลางเขื่อนทำให้ที่นี่ได้รับสมญานามว่าเป็นกุ้ยหลินแห่งเมืองไทย
การมาที่นี่เริ่มแรกเรียกกุ้ยหลินเมืองไทย แต่เวลากลับไปให้เรียกที่นี่ว่าเชี่ยวหลานหรือทะเลสาบเชี่ยวหลานนะครับ บริเวณนี้เป็นบริเวณที่บอกว่าหลังจากผ่านประตูตรงนี้เข้าไป เราจะเจอภาพของภูเขาหินปูนที่สวยงาม สูงยอดเขาแปลกตาสลับซับซ้อนโอบล้อมด้วยผืนน้ำสีเขียวเข้มมรกต
เขื่อนเชี่ยวหลานนับเป็นแหล่งท่องเที่ยวในฝันของคนจำนวนมาก โดยเฉพาะคนในพื้นที่ภาคใต้ ที่อยู่ใกล้และเดินทางมาได้สะดวกกว่า และแม้สถานที่แห่งนี้จะไม่เคยว่างเว้นจากนักท่องเที่ยว เมื่อหลังจากถูกใช้เป็นฉากหวานของการถ่ายทำละครที่ออกอากาศไปก่อนหน้านี้ ก็ทำให้ที่นี่มีผู้มาเยี่ยมชมเพิ่มมากขึ้น เสมือนกับเป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยวไทยได้เป็นอย่างดี และก็เป็นกิจกรรมที่สามารถสร้างรายได้ให้กับคนไทย และเงินทองไม่รั่วไหลไปต่างประเทศด้วย ทีมงาน Special Report ล่องเรือสำรวจทัศนียภาพในตัวเขื่อน จะมีแพที่พักตั้งกระจายอยู่ตามซอกเขา ลอยลำอยู่บนผืนน้ำที่มีเนื้อที่กว่า 150,000 ไร่ มองไปโดยรอบยากจะหาคำมาบรรยายได้ นายกิติสถิตเป็นคนรับจ้างขับเรือมากว่า 10 ปี ใช้ชีวิตบนผืนน้ำแห่งนี้มาตั้งแต่เกิด
ชอบธรรมชาติอะไรครับชอบตั้งแต่เด็กๆทำเรือมาตั้งแต่มีประมาณ 50 ลำได้ครับ เพิ่มมาเป็น200 ลำ
ในช่วงก่อนพระอาทิตย์จะลับขอบฟ้า ก็ยิ่งเห็นความสมบูรณ์ของธรรมชาติเพิ่มมากขึ้น สัตว์ป่าจะเริ่มลงมาหากินตามริมน้ำ เราไปที่อุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าคลองแสง เมื่อร่องเรือไปเรื่อยๆ ก็เห็นกระทิงฝูงใหญ่ลงมากินน้ำ นอกเหนือจากกระทิงที่เราเจอแล้ว ป่าดิบชื้นกว่า 400,000 ไร่ในทะเลสาบเชี่ยวหลาน ยังมีสัตว์ป่าอีกไม่น้อยกว่า 400 ชนิดอาศัยอยู่ ไม่ว่าจะเป็นสมเสร็จเลี้ยงผา ไก่ป่าเสือโคร่งนกเงือกเป็นต้น นอกจากความสวยงามของธรรมชาติที่นี่แล้ว การล่องเรือชมความอุดมสมบูรณ์ของป่าไม้และสัตว์ป่าก็เป็นอีกหนึ่งเสน่ห์ของที่นี่ค่ะ ภาพภูเขารายล้อมซ้อนทับกันดั่งภาพวาด เป็นเสน่ห์ที่ตรึงใจให้กับนักท่องเที่ยวได้เดินทางมาที่นี่อย่างไม่ขาดสายตลอดทั้งปี เป็นอีกที่หนึ่งที่ต้องมาสัมผัสด้วยตัวเอง เพราะเพียงแค่ภาพถ่ายเหล่านี้ก็ไม่สามารถบรรยายถึงความสวยงามที่มีทั้งหมดได้ ธนิษฐา เมฆทัศน์ Special Report รายงาน
มาทำความรู้จักกับประวัติของเขื่อนรัชประภาก่อนที่จะมาเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่สำคัญของภาคใต้ครับ เขื่อนรัชประภาเดิมเรียกกันว่าเขื่อนเชี่ยวหลานเป็นเขื่อนอเนกประสงค์ที่สร้างปิดกั้นคลองแสงบริเวณแก่งเชี่ยวหลาน ซึ่งเป็นบริเวณที่เชี่ยวกรากมากที่สุด ในฤดูน้ำหลากมีพื้นที่ครอบคลุม 165 ตารางกิโลเมตร เริ่มเก็บกักน้ำตั้งแต่วันที่ 3 เมษายน ปี 2529 โดยชื่อเขื่อนรัชประภา เป็นชื่อพระราชทานจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวแปลว่าแสงสว่างแห่งราชอาณาจักรครับ การไปเที่ยวพักผ่อนในประเทศไทยนอกจากจะได้เห็นธรรมชาติที่บรรพบุรุษได้ช่วยกันดูแลรักษาแล้วยังเป็นการส่งเสริมและสร้างรายได้ให้กับคนไทยในประเทศด้วย สวัสดีครับ